สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะอายค่ะ กับช่อง Sabaidee Market นะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะทุกคนอายจะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วค่ะ แต่สินค้าวันนี้ของเรานั้นจะเป็นอะไรนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่สนใจอยากจะขายของหรืออยากจะส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าที่ไอจะมารีวิววันนี้พร้อมกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันคือ ตู้เก็บรองเท้านั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดของน้องนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สามสิบ เซนค่ะทุกคน ส่วนความยาวนะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เซนค่ะ และความสูงของน้องนะคะอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดเหมาะมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ดูนะคะ ขนาดแบบพอดีเลยค่ะสำหรับคนที่มีพื้นที่ในการเก็บรองเท้าแบบจำกัดนะคะ สามารถนำตู้เก็บรองเท้าตัวนี้ไปไว้ได้นะคะ ทุกคนดูนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นสีไม้โอ๊คค่ะทุกคนเหมือนกับเป็นสี two-tone ด้วยนะคะ นี่มีสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้ค่ะ ตรงนี้ก็ตัดเป็นสีแดงนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ สามารถวางรองเท้าได้เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนประมาณ ยี่สิบ คู่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นชั้น เดี๋ยวเราไปดูตู้ด้านในตรงนี้พร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็น นี่เปิดออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ชั้นด้านในนี่กว้างมากเลยค่ะ ทุกคนได้ทั้งหมดสามชั้นนะคะ ข้างในนี่ สามารถใส่รองเท้าได้ถึง ยี่สิบ คู่เลยค่ะ ออกแบบมาได้แบบ สวยหรูมากเลยค่ะทุกคน ตู้ตัวนี้นะคะ เราสามารถวางรองเท้าหรือจะไม่วางรองเท้าก็ได้ค่ะ เราสามารถวางสิ่งของก็ได้ ตู้เก็บรองเท้าตัวนี้นะคะ ไอได้มาในราคาเพียง เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้รวมค่าขนส่งแล้วด้วยนะคะ ถือว่าถูกมากเลยนะคะทุกคน กับขนาดแบบกำลังพอเหมาะเลยค่ะทุกคนนี่ และถ้าสำหรับใครที่อยากได้ตู้เก็บรองเท้าตัวนี้ไปไว้ที่บ้านนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่แอป Shopee กับ Lazada ได้เลยนะคะ ราคาแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รวมค่าขนส่งแล้วด้วยนะคะไอถือว่าราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะคะ ทุกคน เราได้ทั้งขนาดที่แบบใหญ่พอเหมาะเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตู้เก็บรองเท้าตัวนี้ไปพร้อมกับไอเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ตู้เก็บรองเท้าอเนกประสงค์ผลิตจากไม้ที่มีคุณภาพดีแข็งแรง ตัวตู้จะเป็นสีไม้โอ๊กตัดสีขาวและสีแดง ขนาดเหมาะกำลังพอดีเลยค่ะ ตัวนี้มีชั้นวางทั้งหมด แปด ชั้น สามารถวางของได้เยอะ ส่วนตู้ด้านในมีชั้นวางทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ดีไซน์ออกแบบมาให้มีประตูเปิดปิดได้ทั้งสองข้าง ช่วยป้องกันฝุ่นและแมลงเข้าไปในตู้ได้ และยังช่วยป้องกันไม่ให้รองเท้าของเราเสื่อมสภาพ และยังสามารถทำให้รองเท้าของเราดูเป็นระเบียบมากขึ้น ง่ายต่อการจัดเก็บไม่ยุ่งยาก สะดวกสบายต่อการหารองเท้า ถูกใจจริงๆเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับตู้เก็บรองเท้าอเนกประสงค์ ถ้าใครชอบหรือใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่แอป Shopee กับ Lazada ได้เลยนะคะ ราคาแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะคะ กับขนาดตู้ที่แบบใหญ่กำลังพอเหมาะเลยค่ะ และนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่สนใจอยากจะขายของหรืออยากจะส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไอ้ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า แล้วรอชมรอติดตามด้วยนะคะ วิดีโอหน้าไอจะมารีวิวอะไรสินค้านั้นจะเจ๋งแค่ไหน ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ